สวัสดีครับจากมีล็อกนะครับ อันนี้เดี๋ยวสาธิต วิธีการติดตั้ง ตัวกลอนแม่เหล็กให้ดู อันนี้เพิ่นว่าประตูมันเป็น ด้านใน แต่ไม่เป็นไรวิธีการติดคล้ายๆกัน อันนี้จะเป็นกลอนที่ จัดให้ไปแล้วเดินสายเรียบร้อย แต่ว่าเพจตัวนี้ยังไม่ได้ถอด นะครับ เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ก่อน แป๊บนึงนะครับ ต่อนะครับกลอนตัวนี้ ที่ประกอบไปให้เนี่ย มันจะติดตัวนี้ไว้อยู่นะครับ วิธีการถอดก็คือ ถอดซีแช็กตัวนี้ก่อน แล้วก็ถอดน็อตที่กันไว้แป๊บนึงนะครับ สูงไหม เสร็จแล้วมันจะมีรูน็อตตัวนี้อยู่ ตัวนี้นะครับหกเหลี่ยม ขันรูนี้ คือปกติจะจะต้องแหย่รูนี้ แต่ว่ามันโดนน็อตตัวนี้กั้นไว้อยู่ต้องถอดขันตัวนี้ถอยมาก่อน ถอยมาระดับหนึ่ง ปึ๊บประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปไงเราถอดได้ เด็ดโหลดนะครับข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันตัวนี้ ถอยมาระดับก่อน โอเคแล้วก็ ถอดตัวนี้ออก เมื่อถอดเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ น็อตตัวนี้จะไว้สำหรับยึดกับตัวฉากที่เรายึดกับโครงประตู โอเคแป๊บนึงนะครับ ต่อนะครับ ตัวนี้จะมี อยู่สองตัวที่ให้มาตัวที่ผมติดตัวแผ่นเหล็กไว้ให้แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน อีกตัวหนึ่งคือขาที่ยึดติดกับตัวขอบประตู นี้ แต่ให้ดูระยะว่าเราจะติดตัวเนี้ย ที่ตำแหน่งไหน ต่อนะครับ ก็คือตัวเนี้ยที่ให้ไปเนี่ย แกะแผ่นพลาสติกแล้วเนี่ย ให้เราดูว่าระยะที่เราจะติด ตัวนี้นะครับ แนะนำว่าให้ติดอยู่ในขอบของชิ้นนี้ คือประกบอยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วเราดูว่าขั้วต่อไฟเป็นยังไง ถ้า ตัวนี้ได้อย่างนี้นะครับ ก็ให้มันเลยมาประมาณนี้ เห็นไหมครับมันอยู่ได้ในแนว นั่นเราติดตัวนี้เป็นเกณฑ์ก่อน เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ เอาฉากติด ก็คือ ประมาณนี้ครับ เลื่อนให้สูงขึ้นประมาณ ประมาณสามมิล นะครับสามมิลเข้ากับขอบ แล้วก็ยิงน็อต เดี๋ยวทำให้ดูครับ โอเคต่อนะครับ ตั้งระยะตามนี้แล้วเว้นประมาณสามมิล เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เม็ด แอล อี ดี ขูดกับตัวบานเวลาเปิด ใช้สว่านไฟฟ้านะครับ เพื่อความถนัด ยิงที่ตำแหน่งกลางก่อน ครับ ยิงให้ครบประมาณไขว้กันก็ได้ หรือทุกตัวก็ได้แล้วแต่ถนัด สมมติผมยกตัวอย่างผมยิงครบหมดแล้ว เราก็นำกลอนไฟฟ้าตัวนี้ นะครับ มายึดกับตัวเพจตัวนี้ โดยการเอาหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์นี้ แหย่เข้าไปในรู แล้วขันน็อต พอติดระดับหนึ่งแล้วขันอีกด้าน เห็นไหมครับ ตั้งระนาบให้มันได้นะครับปึ๊บ แล้วก็ด้านนี้ เมื่อขันสุดแล้วเราก็ปิดด้วยรูน็อตตัวนี้ ให้มันเรียบนะครับ ไม่สะดุด ด้านนี้ก็เหมือนกัน ส่วนหัวตัวนี้มันเลยขึ้นมานะครับ มีน็อต ตัวเล็กๆ ตัวนี้ตัวเล็ก ก็ปิดจุกบน โอเคนะครับตามนี้ เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวจะทดสอบวิธีการยึดให้ดูโดยการต้องป้อนไฟก่อน ต่อนะครับก็คือเมื่อเราป้อนสายไฟไฟสายไฟที่เราใส่ไปให้มีแดงดำแดง แดงดำ เหลืองเขียวอันแรกเนี่ยให้ใส่สีแดงอันที่สองสีดำ อันนี้เป็นสีเหลือง แล้วก็เว้นหนึ่งอันก็เป็นสีเขียวเพราะสีเขียวเป็นคอมมอนตัวนี้เป็น เอ็น ซี ลบบวก ใส่ดูครับ เราใส่คู่หลังเหลืองเขียวเพื่อเป็นตัวเช็คประตูว่าปิดสนิทไหม แล้วก็ตามด้วยสีเหลือง แล้วก็สีเขียวเว้นหนึ่งอันนะครับเป็นสีเขียวช่องสุดท้าย โอเคตามนี้ตามที่ต่อไว้ให้นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะต้องยึดตัวเพจกับประตูเนี่ย ก็คือต้อง ต้องป้อนไฟก่อน ผมว่าไฟสิบสองโวลต์นะครับ แหย่ที่ปลายสาย แต่ที่ประกอบไปให้ก็เป็นตู้ก็คือเอาตู้เปิดได้เลย มันป้อนสิบสองโวลต์ เห็นไหมครับตอนนี้ไฟสีแดงติดแล้ว มันจะเหมือนกับตัวที่ ประกอบไปให้ เราก็ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้มา ทดสอบแปะดู เห็นไหมครับ มันเป็นสีเขียว แนะนำว่าตั้งให้อยู่ในแนวนี้นะครับเอาเพจ ตั้งให้หน้าระนาบกันแล้วกรีดลงมานิดหนึ่ง วางประมาณนี้ครับ ให้มันได้สีเขียว เมื่อได้สีเขียวแล้วก็คลายน็อตตัวล่าง คลายน็อตตัวนี้ออกให้หมดเลย ตัวนี้เวลามันเลื่อนเลื่อนลึกเข้าไปก็ถอดตัวนี้ออกให้หมด คลายคลายออกนะครับแล้วถอยเข้า ก็คือถอดตัวนี้ออกไว้นะครับถอดออกถอดออกคลายหลวม คลายหลวมนะครับ มันก็จะสามารถเลื่อนตัวนี้ปุ๊บให้ไปชนตัวใน ชนตัวในให้ให้มันเสมอกับประตูแล้วเราก็ล็อกก่อนให้เรียบร้อย เมื่อล็อกก่อนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราถึงยิงน็อตล็อกนะครับให้ไฟเขียว นั่นคือระนาบได้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ตัวนี้เรียบร้อยจบแล้วทดสอบการเปิดเปิดได้เลยครับโอเคครับ